จากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่จับป๊อปคอร์นใส่กล่องแล้วก็กระโดดออกจากกล่องแบบนี้ครับ FC บอกว่าอยากจะดูตอนโพนี่ขี่บ้างครับไปดู นี่มาเบิ้งสิพาน้องขี่ให้เบิ้งนี่โอ้ยเจ้าของยี่ย่านนี่ยังคักแท้
โพนี่จับดีๆนะ
โอเคค่ะ
จับดีๆพ่อบอกให้สัญญามาสักก่อนพ่อให้มันสัญญามาสักก่อนนั่นค่อยว่าแล้วเอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ป๊อปสนุกดีค่ะ
น้องบ่เป็นหยังดอกนะ เบิ้งเนี่ย เห็นบ่แฮงขี่แฮงม่วนต้นน่ะนะบ่ฮู้ติ
หมากโรเบิร์ตมึงไปซ่าๆเด้อค่อยๆไปได้ยินมา
รับทราบครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปครับ
โพนี่คันบ่ไหวโดดลงมาโดดลงเลย
โอ้ยบ่ต้องห่วงน้องดอก
คันมันบ่ไหวโดดโดดโดดลงมาเออเออนั่นล่ะลงมาก่อน
โอ้ยสิมาบอกน้องโดดลงให้หยังเดี๋ยวนี้แหม FC เขาอยากเบิ่งบักกันนี่ก็ได้
โพนี่จับแน่นๆข้าจะเลียแต่นั่นกูว่าแล้วเอ้ยเนาะจับดีๆ
ไปเลยค่ะ ไปเลย
หมากโรเบิร์ตมึงยังซ่าๆดีๆด้วยมึงอย่ากระชากเลยแม่ห่วย
อูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชิโนสุเกะเอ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 ะโคโดโมะแอนไปเดแคะเอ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 ะแมวกับหมากัดกันแล้วเอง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 เฮ้ยแมวกับหมากัดกันแล้วเอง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 แมวกับหมากัดกันแล้วเอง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 แมวกับหมากัดกันแล้วเอง
มาเห็นน้องขี่แล้วมันบ่เป็นหยังดอกโอ้ยน้อยมึงเนี่ย
เจ้านี่แม่